กับคนจน นะ ตอนกู้ก็ คนจนก็ดอกสูง กู้ได้น้อย ส่วน ไอ้พวกตัวใหญ่ๆกู้ได้เยอะ ดอกต่ำ ไม่แฟร์ แล้วเวลาล้ม ไปอุ้มเขาอีก ให้เงินเขาอีก นะเพื่อแปลงหนี้ นะเป็นทรัพย์สิน แล้วก็พิมพ์เม็ดเงินขึ้นมาอีก นะเป็นอย่างนั้น แหมช่างแสนดีเหลือเกิน <laughs> เพราะนั้น คนจนก็ทำแบบเขาเหมือนกันนะก็เราก็ทำแบบเขาเหมือนกันได้เหมือนกัน นะ เป็นอย่างนี้นะฮะ ก็คือว่า เมื่อประชาชนทำใบแสดงเจตจำนงส่งไปแล้วเนี่ย นะ ยืนยัน100,000อย่างเงี้ยก็ ธนาคารก็ต้อง ผลิตเม็ดเงิน นะผลิตเม็ดเงินขึ้นมาเพราะว่าโดยธรรมชาติไอ้พวกตัวใหญ่มันกู้มันก็ผลิตเม็ดเงินขึ้นมาเองเหมือนกัน แต่ว่าคืนให้ทันแล้วกันถ้าคืนให้ทันก็จบแค่นั้นเองคืนทันจบก็เคลียร์ไม่มีอะไร นะ ถ้าคืนไม่จบก็เป็นเรื่อง ถ้าประชาชนถูกยึดทรัพย์สิน นะแต่ถ้า ระดับประชาชนถ้าคืนได้หมดก็ไม่ถูกยึดทรัพย์สินก็เคลียร์จบเงินที่เพิ่มขึ้นมางอกมันก็หดลงไปมันไม่มีอะไรอ่ะ ก็ธนาคารไม่ได้เอาเงินของตัวเองนะเอาเงินที่ท่านเซ็นนะกระดาษที่ท่านเซ็นนั่นแหละ ท่านเซ็นไว้เนี่ยเซ็นเป็นสัญญาปุ๊บเนี่ยเขาไปพิมพ์เงินได้เลยเหมือนท่านเซ็นอนุมัติให้พิมพ์เงิน เขาเสร็จปุ๊บก็เอาอันนี้แหละมาอ้างว่าท่านมีผู้รับผิดชอบแล้วไงท่านก็เลยเขาก็เลยพิมพ์ได้พอพิมพ์ขึ้นมาปุ๊บ เวลาผิดพลาดก็ยึดได้ทรัพย์สินมาเนี่ยมาแทนถ้ามันหายไปนะเขาก็ได้ทรัพย์สินมา มันก็ถูกต้องของเขาถูกไหม <laughs> แต่ว่าถ้าเผื่อท่านส่งทัน มันก็คืนกลับไปก็แค่นั้นเอง เขาไม่ได้เอาเงินจากไหนนะเขาเสกขึ้นมา คือที่ผมจะบอกคือว่าเขาก็เสกขึ้นมา เขาจากว่าเสกมาประชาชน อันเดียวกัน10 ล้านไอ้100,000ของประชาชนเนี่ย เมื่อท่านเซ็นปุ๊บธนาคารประเทศไทยก็เสกขึ้นมาเหมือนกัน ธนาคารไทยก็เสกขึ้นมาเหมือนกันแต่เราจะให้คิดดอกหนึ่ง แต่ทั้งที่ที่นี่ก็เป็นธนาคารสาขาย่อยของธนาคารชาติเหมือนกันนะ ไม่คิดดอกก็ได้นะเพราะมันเป็นโปรเจกต์นำร่องเนี่ยให้นำเงินมาเลยก็ได้ แต่เพื่อให้ประชาชนได้แบบ ให้อุ่นใจมั่นใจอ่ะเพราะประชาชนคิดว่าเอ้ยทำไมมันพิมพ์ขึ้นมาได้ยังไงอะไรเงี้ย มันต้องมีอะไรมาค้ำกันเลยกระดาษใบเดียวจะค้ำได้เหรออ่ะผมให้คิดดอกเลยอ่ะเป็นไงผมให้คิดดอกอ่ะ ให้คิดไปเลยแต่ว่าไม่ใช่ดอก เยอะเหมือนดอกกู้นะเพราะประชาชนไม่ได้เอามา ทำธุรกรรมการเงินปล่อยเงินแล้ว อะไรเงี้ย ไม่ได้เป็นธนาคารไง ประชาชนก็คิดแค่ดอก แค่เปอร์เซ็นต์เดียว เป็นเงินการันตี นะ จะคิดไม่คิดก็ได้นะถ้าคนไม่มั่นใจไม่เชื่อใจก็เอาให้คิดก็ได้ อย่างเงี้ยนะเข้าใจไหม แต่พอคิดปุ๊บ ธนาคารชาติก็ต้องพิมพ์แล้วก็ส่งเงินไปเลยส่งไปที่ไหนส่งไปที่ขบูส่งไปที่องค์การตำบลมหานาถเลย องค์การตำบลมหานาถแต่ละจังหวัดแต่ละตำบลก็จะ ส่งไปยังบ้านเลขที่ที่อยู่ในตำบลเขานะเพราะฉะนั้นลูกบ้านก็จะเลยได้เงินนี้ ได้เงินนี้ไป อย่างเงี้ยนะฮะ ก็ เวลาได้เงินไปก็ผมบอกให้ไปใช้2อย่างหนึ่งแบ่งเป็นครึ่งหนึ่ง50,000จ่ายทุกอย่าง กระตุ้นเศรษฐกิจเลย50,000กระตุ้นเศรษฐกิจเลยกระตุ้นได้กว่า กระตุ้นได้มากกว่า 10,000 ของ 10,000 ของไอ้ดิจิตอลวอลเล็ต กระตุ้นได้มากกว่า5เท่า <laughs> คุยเกทับไปเลยนะได้มากกว่าทั้ง5เท่า นะ ของเราได้50,000ต้อง4เท่าดิใช่ไหมเพราะมัน เอาละนั่นแหละแต่อีก50,000ที่เหลือน่ะเอาเงินไปลงทุน เอาเงินไปกระจายการลงทุน50,000ที่เหลือนะ ลงทุน ไฟฟ้าลงทุนประปาลงทุน อะไรก็ได้ที่ลงทุนให้มันเป็นมี income เข้ามา อะไรก็ได้ไปลงทุนเถอะให้มี income เข้ามานะ เผื่อกรณีนี่เผื่ออีกนะ แค่คิดเปอร์เซ็นต์แล้วยังไม่พอยังคิดเผื่อให้ไปลงทุนอีก เผื่อกรณีผิดพลาดก็จะได้มีเงินไปคืนไง ประชาชนก็ไม่ต้อง มาถูกยึดอะไร ไม่ต้องมาจ่ายวันละ20 บาท10 ปีไม่ต้อง นะ อย่างเงี้ยก็นี่คืนไป แต่เวลาทำจริงๆนะ สมมติเซ็นชื่อปุ๊บแล้ว ธนาคารชาติให้ประชาชนคนละ10คนละแสนมาแล้วมาปุ๊บนะ ประชาชนใช้หมดไปละ ภายใน3 เดือนใช้หมดละ ผมเชื่อว่าภายใน3 เดือนนะ ภายในไม่เกินปี68 6 7นี่แหละครับ ประชาชนก็จะได้10 ล้านหรือ20 ล้านเนี่ยถ้าได้10 ล้านแรกนะ ประชาชนก็จัดแบ่งไปเลย100,000ไอ้100,000ใช่หักไปเลยเอาไปเลย100,000คืนกลับไปเลย ไม่ถึงเนี่ยไม่ถึงปีอาจจะ6 เดือนได้คืนไปแล้วเห็นไหม ไม่ถึงปีเลยดอกร้อยละบาทใช่ไหมถ้ากระจายไปร้อยละ50 ตังค์ไม่รู้สึกเห็นไหมให้คิดดอกได้ด้วยถ้าจ่าย50 ตังค์ไม่รู้สึกประชาชนเอาไปเลย50 ตังค์พร้อมดอก ถูกไหมฮะ เป็นอย่างนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นไอ้ส่วนที่ไปลงทุนในอุตสาหกรรมต่างๆนั้นก็ลงไปแล้วก็ลงไปเพราะว่ามันจะต้องใช้อยู่ดีอ่ะ ก็เป็นอินคัมท่านอยู่ดี เนี่ยผมเผื่อป้องกันไว้ตั้งหลายป้องกันเพราะฉะนั้น100,000มันควรจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เป็นจริง เพราะทุกอย่างออกแบบไว้รองรับไปหมดแล้วเมื่อท่านเซ็นส่งใบแสดงเจตจำนงธนาคารชาติก็ต้องไปปฏิบัติเพราะมันเป็นกฎหมายความมั่นคงและยังเป็นโปรเจกต์นำร่องธนาคารชาติต้องทำเพราะเราจะต้องปรับประเทศใหม่เป็นประเทศมหาอำนาจ ปรับค่าเงินบาทใหม่ธนาคารชาติยังไงก็ต้องมาเป็นหน้าที่โดยตรงเลยที่ต้องปรับค่าเงินบาทเกี่ยวข้องกับเงินบาท นะพอมาปุ๊บออกปุ๊บก็ส่งเงินมาให้ส่งมาให้ประชาชนก็รับผิดชอบนี่ไงให้คิดเป็นเลยดอก ร้อยบาทหนึ่งอย่างเงี้ย แล้วฉันก็เอาเงินไปลงทุนครึ่งหนึ่งไปลงทุนใน อินคัมที่เข้ามาฉันใช้แค่50,000ก็พอกระตุ้นเศรษฐกิจ50,000ก็มากกว่า รัฐบาลเพื่อไทยอีกนะ เนี้ยได้ตั้ง50,000นะประชาชนก็ซื้อกระตุ้นเศรษฐกิจกันนะ เข้าใจนะเห็นภาพนะ นี่แหละ นะ100,000พอไหม ไม่พอ200,000ยังได้นะ เอาไหมผมถามใจประชาชนช่วยส่งช่วยตอบมาหน่อย เอา200,000ก็ได้นะ ส่งมาแล้วกันแจ้งมา เพราะว่า ต้องการปฏิกิริยาจากประชาชนเหมือนกัน เอาไหม200,000ได้นะครับ มั่นใจก็มันก็ได้ก็เกิดขึ้นเลย200,000ท่านก็ไปใช้เลย100,000นี่อีก100,000ท่านไปลงทุนในอุตสาหกรรมต่างๆได้อีกเยอะแยะมากมายมันก็ตุ้นเศรษฐกิจกันหมดเลย นะ ลองดูนะ ภายในไม่เกิน ปี67หรอกผมเชื่อว่าท่านได้10 ล้าน20 ล้านแน่นอนก็จ่ายหักคืนไปเลย เนี่ยควรจะเกิดได้แล้วนะ เอาละคงเห็นภาพ เมื่อกี้ นี่ตอน4ก็เลยเป็นตอนสั้นๆนิดเดียว ตกลงเคลียร์เรื่องเงินเมื่อเคลียร์เรื่องเงินแล้วคราวนี้ก็มาเรื่องที่จะไปทำระดับชาติแล้ว เพราะว่าไอ้เงินประชน เงินแรกที่ประชนทดลองทำรับผิดชอบ100,000เนี่ยประชนรับผิดชอบแล้ว นะมันเกิดขึ้นจริงเป็นจริงอะไรเงี้ย เพราะใน10 ล้าน20 ล้านมันก็จะตามมาเองอ่ะ มันจะตามมาเมื่ออันแรกมันเดินเครื่องได้แล้ว นะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นไปตามนี้ ทีนี้ท่านใดอยากจะมาร่วมงานที่นี่นะ ก็ขอเชิญนะครับ ที่นี่ต้องการ ทีมงานนะ ทีมงานที่จะสร้างขบวนกู้ชาติประตักสองนะ ขบวนกู้ชาติประตักสองนี้ ก็จะต้อง เดี๋ยวไปอธิบายทีขอก็แบบไปคลิปต่อไปแล้วกันคลิปนี้เอาเท่านี้พอ จะอธิบาย เมื่อท่านเชื่อมั่นแล้วคราวนี้จะอธิบายเรื่องของ ทีมงานพระเจ้าตากสองเนี่ย จะกู้ชาติ เป็นอย่างไรก็เชิญดูคลิปต่อไปครับ ก็เชิญครับ